ตอนนี้ผมก็ จะไป หานั่งคุยอะไรพี่วัดหน่อยนะครับ นานๆทีเจอกัน ก็ เราไปหาคุยเล่นกันหน่อย โอ้โห ใส่ชิวดำเลยหมดแล้วโคตรลำบาก โอเค
2,000 years later.
นะทุกคน ตอนนี้ผมก็ ขับออกมาจากโซนมอสแล้วนะครับ ก็กำลังจะขี่กลับช่วงเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ แม่เจ้ารถอย่างโล่ง โคตรหนาวเลยทุกคน ผมไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะ 7K หนาวจริงอะไรจริง ออกกันสะบัดก่อน หนาวมากเลย กินอะไรวะ ไม่ ตกใจหมด ทำไมผมขี่ความเร็ว100กว่าทำไมผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยวะ หรือว่าผมไม่ชินวะ งงตัวเองมากเลยตอนเนี้ย เมื่อกี้ผมขี่ออกจากมอเตอร์สมาผมขี่ประมาณ110 120มันดูเร็วมากเลย เชี่ยหรือว่าผมกลัวความเร็ววะ เนี่ยความเร็ววะเนี่ยผมรู้สึกว่าแม่งเร็วละ งงตัวเองมาก โอ้โห อันนี้ไม่ได้เมาด้วยนะอันนี้คือ ปกติมากๆเลยนะ ทำไมผมรู้สึกว่าผมขี่รถเร็วจังวะ หรือว่าเป็นเพราะความมืดมันดูรถเร็วไปหมดเลย เชนเกียร์เร็วไปหน่อย ไม่ได้จังหวะเข้าโค้งเลย เชนเกียร์ลึกไปหน่อยเมื่อกี้เชนเกียร์เดียวก็น่าจะพอละ ที่ผมงงตัวเองว่ะ ทำไมกูมองทุกอย่างเร็วไปหมดเลยวะ กูไม่ได้เมาใช่ไหมเนี่ย เมาโค้กแน่เลยกูว่าโค้กแม่งต้องไม่ธรรมดาแน่เลยกูกินโค้กมาจริงๆนะเนี่ย <laughs> งงตัวเองมากเลย ทำไมขับรถเร็วจังวะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Break it down, bring it back, make it clap. I got three old thoughts, new guap, wear that thing. Bitches on my line, and you know they got a strap. Hold up, what it not.